ให้กี่ยาย
<laughs>
เดินมาเรื่อยๆ
ไป ทำไม
โอ้ยตายเบิดผักได้
อ้าวไม่ไปรดน้ำกับยายอ่ะ ตักน้ำอะไรใส่นั่นอ่ะ ตักน้ำไม่รอยายเหรอ พอแล้วลูกเดินไปรดน้ำนั่นนะ
ไปกับยายแล้ว
เอาแล้วเปียกแล้วเปียกแล้ว แก้มกระแดงพ่อแก้ม โอ้โตโอ้โตโอ้โต
โอ้
มันหนักนั่นน่ะ
เก่งโพด
เดี๋ยวตักน้ำไม่รอยายไหม โอ้มันหนัก
อยาก
<laughs> เอามือตักเอา
เอามือ
เอา โอเคเอาตักน้ำไปรดผักล่ะ
มา
อ่ะตักใส่ถังนี่เด้อ
เอาไปรดผักเขานี่นะ
ไปรถผักกับยายมาเร็ว
โอ้ขี่ไหม
<laughs> ตูดดำจัง